จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราเลิกทำฟาร์มเลี้ยงแพะแล้วเปลี่ยนมาเป็นคนกำจัดหนูในโรงพยาบาลบ้าแทน ทีนี้ละความซวยกำลังจะบังเกิด และสำหรับในวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับเกม Devour นะฮะแล้วก็เป็น part ที่สองแล้วนะครับ แล้วก็สำหรับ part นี้นะเราก็จะไปไม่ทำฟาร์มละคราวที่แล้วเนี่ยเราไปล่าแพะล่าแกะทำฟาร์มกัน แต่สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำความสะอาดโรงพยาบาลที่มีหนูเยอะๆเออใช่วันนี้เราจะไปทำความสะอาด
ใช่ครับ
อันนี้มันโหมดยากใช่ไหมยากสุดหรือยัง
ยังยังอันนี้ยากเฉยๆมียากสุดกว่านี้นี่นี่ยากสุดมันชื่อโหมดฝันร้าย
ที่เราจะเล่นกันยังไงวะเนี่ย
ไม่ต้องเล่น
จะจบไม่จบยังไม่รู้เลย
มันกดพร้อมไม่ได้นี่ มันโดนล็อก
อ๋อมันใช่มันมันต้องมัน
เนี่ยยากขนาดยากมันยังล็อกเลย
มันมันต้องผ่านโหมดยากก่อนเว้ยถ้าผ่านโหมดยากแล้วมึงจะไปเล่นโหมดนี้ได้
อ้อ
ก็ตอนนี้พวกพวกกูก็ไม่ได้เนี่ย ยากเฉยๆเนี่ย กดไม่ได้มันติดล็อกเนี่ย มีแม่กุญแจเนี่ย
เนี่ยเขากดกันได้หมด
เดี๋ยว เออ
ก็กูกดไม่ได้อะ
อ๋อไอ้บ้า <laughs> ตัวละครนี้มันเลือกไม่มันเล่นด่านนี้ไม่ได้
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ทำไมวะ
มันเป็นตัวละครหลักของด่านนี้ไงปะโถเอ้ย
ไอ้และไอ้นี่ก็สร้างสรรค์หาเรื่อง
นี่แล้วก็
กูก็นึกว่ามันต้องรอก่อน
อ่ามานีมีใจกลับมาอีกแล้วนะครับว่าวัน
อืม
แล้วมันจะ
หลังนี้ผมก็ไม่
ไป
ผ่านได้ยังไงวะ
โอ้มืดมืดโอ้ฟลิปเปิดแล้ว
มึงมืดกูยังโหลดอยู่เลยไอ้สัส
เอ้า
เอาอย่างเงี้ยตอนเนี้ย
กูเห็นไอ้ปอตัวเดียวเอ้ามาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยปอหลังมึง
กูยังโหลดเป็นเขาอยู่
ในหลังมึงอะไร
หันไปข้างหลัง
เลยหน้าล็อบบี้เนี่ย
โอ้โหโหแบบ
โอ้
ตาต่อตาไปเลยอ่ะ
โอ้
เอ
โอ้โห
อ คุณเบนรับทำความสะอาดหนู
เฮ้ยกุญแจวอร์ดมาแล้วไปเถอะครับ
อุ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอะไรอุ้ยอะไร
อะไรอะ
กูรอด้วย
อุ้ยอะไรอ้ย
เฮ้ยุ
เสียงอะไร
อะไร
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
วะเฮ้ยเสียงอะไรวะ ด่านนี้ด่านนี้ง่ายๆหมูหมูเก็บหนูให้ครบแล้วก็ออกไปซะเออใช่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 
ถังขยะเอาไว้ทำอะไรนะนี่
นี่นี่นี่เราต้องมาพลิก
เราต้อง นี่
ปล่อยหนูเราต้องปล่อยหนูก่อน
อุ้ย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 
อุ้ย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 
เราต้องเอาฟิวส์ไปใส่ใช่ไหม
หนู ใช่ใช่เวนคุณทำอะไรเนี่ยคุณไปเหยียบคนไข้ผู้ทรงเกียรติได้ยังไง
ลบลบหลู่คนตายครับ
เขาหลับอยู่เนี่ยเขายังไม่ตื่นเลย
เก็บไว้งั้นอะไป
อุ้ยตกใจหมดกินแล้วก็ไม่ล้างเออนี่โรงพยาบาลเหรอวะเนี่ยทำไมแบบเหมือนบ้านเลยวะเอาแล้วนะตอนนี้เราก็ถึงขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็คือต้องเปิดไฟเปิดไฟปลุกผู้ป่วยให้ตื่นนะ
ถ้ามาสต็อกหนูได้แบบโอ้ปลูกมาก็เผาเสร็จก็เอ้าจบแล้วเหรอเงี้ยพี่
<laughs> งงเลยสรุปลุกมาตายเลยอุ้ยอุ้ยอุ้ย
แบบว่าเอ้า เอาเอ้า
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แล้วใครไปอยู่ตรงนั้นนะ
เฮ้ยใครไปอยู่ตรงนั้นนะใครวะ
ไอ้เบนน่ะดิ
เรียกผมพี่
กูดิ
ไอ้ไอ้ปอ
เอ้า ไอ้เหี้ยนี่ไม่รู้
ช็อตกูทำไมเนี่ย
เวล่ำเวลา
แล้วมึงไปทำอะไรเนี่ย มึงไปทำอะไรบนนั้น
อยู่ๆก็มาเปลืองกล่องพยาบาลไอ้เวรเอ้ย
อืม
เพิ่มระดับความยาก
เพิ่มพ่อมึงอะ เดี๋ยวหลังๆมาไม่ไม่มีแล้วกล่องพยาบาล
มาแล้วนะตอนนี้เราได้ผ่านภารกิจแรกไปแล้ว เรากำลังไปสู่ภารกิจที่สอง
เฮ้ย เฮ้ยเช้า
ได้เลิกถือจานหรือยัง
โอ้โอ้มิกกี้มาแล้วสวัสดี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 
นั่นนายหรือ
ทำไมเวลากูเล่นเกมผีคนเดียวกูไม่เห็นกล้าขนาดนี้เลยวะ
โอ้ย
เฮ้ยเจอกุญแจอีกแล้ว
เอาเอาวางเอาวางไว้เฉยเหรอ
ผ่าน
ใช่ครับ
ฮัลโหลทุกคนอยู่ไหน
ไงอยู่หลังมึง
ไป
อุ้ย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 
ไหนหนูเนี่ยยังไม่เจอหนูอะไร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 
อุ้ย อุ้ยชิบหายเอ้ยอย่าเอ้ยอย่าไปจี้มันอย่าไปจี้มันเราเราหนีดีกว่า
มันมันต้องถือฟิวส์ก่อนเอาไปใส่เนี่ย
อ่า แกร้อนไหมเออฮะความรู้สึกที่แกโดน
ตอนนี้เราใส่ฟิวไว้แล้วใช่ไหมพี่
ยังไม่ได้ใส่เลย
หืม
มามามาใส่ให้
อ้าว
ไปเลย เปลืองไฟฉายเหลือเกิน
ใส่ก่อนค่อย
พวกหนูพวกนี้ต้องกำจัดทิ้งให้หมด
เปิดเลยนะ เปิดเลยเปิดเลย
อุ้ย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  อุ้ย ตะกี้อะไรผ่านอะไรผ่านอุ้ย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  อุ้ยหลังกูอยู่หลังกู
อ่ะ
ไหนไหนพี่หลังไม่
อยู่ข้างหลัง
กูถือหนูอยู่
เห็นมีอะไรเลย
ตะกี้อะไรมันผ่านหน้าวะตะกี้มีอะไรผ่านหน้าหน้าจอ
อ่ะปอ
ฮะ
เผาเลยเผาเลยเดี๋ยวกูไปจับขึ้นไปจับหนูก่อน
กูทำไม เอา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 
อุ้ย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 เฮ้ย
อุ้ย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 
เอา
กูโดน
เอาชิบหายมีคนโดน
ไอ้เหี้ยแม่งดักเกิดไอ้สัตว์มันเดินมาตรงทางขึ้นน่ะแล้วก็ล่อกูเลย
เฮ้ย ใส่ฟิวใครใส่ฟิวให้หน่อย พอดีถือหนูอยู่
เวงเวงเวง
เอ้ยกูโดนกูโดนอุ้ย
ช็อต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 
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย อุ้ย
มีไหมมีมีใครจะช็อตอีกเอาอีกไหม
เฮ้ย มันมีอะไรอยู่บนหัวเนี่ย ติดบั๊กหรือเปล่าเนี่ย
เอากูมาไหนเนี่ย
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหชั้น
แล้วเอาแล้ว
กูโดนเอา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 
สาม
อ๋อนี่ไง ก็ว่า
มันมาจากไหนเนี่ย ไปใส่ไฟช็อตไฟช็อต
เรียบร้อยเรียบร้อย
หมดหรือยังตอนนี้หมดสต็อกหรือยัง
เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเราไปช่วยก่อน
เดี๋ยวกูใส่ฟิวรอ
เดี๋ยวกูคานลงไป
โอเคโอเค
เริ่มอยู่คนตาย
โอเคเอาเลยโดนไปกี่ตัวละห้าตัวเหลือห้าตัว
งานงานแล้ว
เฮ้ยแต่พยาบาลอยู่ข้างบนนะ
ชั้นสองชั้นสองตรงผีมีหนูตัวหนึ่ง
โอเคเดี๋ยว อุ้ยเสียงอุ้ยทำไมเสียงมันอยู่แถวนี้แล้ววะขนลุก
ใจดีสู้เสือครับไปแล้ว
หน่อยน้ำนะ
เอ้ยอุ้ยมันวิ่งมาแล้วมันวิ่งมาแล้วกูได้ยินเสียงว้า ลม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 
ลากมาแล้วแล้วไอ้ชุบกูชุบกูชุบกู
ไอ้หน่อยโดนแล้วไอ้หน่อยโดนแล้ว
ลม
แม่
ไม่โดนกูยังไม่โดนเอ้าเฮ้ย
แม่
โดนแล้วไม่ใช่เหรอ
หาถ้วย หาถ้วยหาถ้วย
ยังยัง แป๊บนึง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 
เอ้ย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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่ไม่อยู่แล้ว
ข้าวปลาอาหารน้ำ
ว้า
เฮ้ยอะไรอะ
ลมลมลม
อีนี่
ล้ม
เสียงเป็นตุ๊ดเลยไอเวน
สวัสดีครับเจ๊หน่อย
อุ้ย กูได้ยินเสียงคนวิ่งกูได้ยินเสียงคนวิ่ง
เอ้ยเจอเจอเจอเอ้ยเจอเจอหนูเจอหนูเจอหนูสองตัวสองตัวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงตรง
ปลุกความเป็นชายในตัวคุณ วาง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  กูไม่ได้ถือจาน
โอ้ย
กูตรงกู
ข้าวมา
ตรงกูตรงมี
โอ้โอ้ย
กูไม่ได้ถือจาน
จานข้าว
ตรงนี้หนูก็มี
ข้าวมา
มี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 ตรงตรงนี้มีจานข้าว
มีหนูแต่ไม่มีจานข้าวว่ะ
ตรงนี้มีจานข้าว
ที่จานข้าวอยู่ไหนเนี่ย
มันกลายเป็นเกมแอคชั่นแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ย
ข้างบนเนี่ย
โอ้ย
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้
ไหน เฮ้ยเฮ้ยเอาจานข้าวจานข้าวอุ้ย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 
ตรงกูก็มีหนูตรง
เอา
อุ้ย
กูมีหนู
เราพี่หน่อยพี่หน่อยพี่หน่อยจะถือ
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันอยู่หลังกูปะเนี่ย
เฮ้ยมันตามหลังกูตามหลังกูปะวะตามหลังกูปะวะ
โอ้ย โอ้ยกำลังได้หนูแล้ว
มาผมปิดประตูให้อะ
ยาก
กูได้หนูแล้วกูได้หนูแล้ว เบน
เอ้ยไอ้เชี่ยมันเหมือนมันวิ่งตามหลังมาเลย
เอาไงดีวะ
ผมเองพี่ผมเอง
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอเคโอเค ไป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 อุ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่อ้า โอ้ย
โดนยังโดนยังโดนยัง
ชอบมันเองกูชอบมันเองกูชอบมันเอง โดนกู
หนูอยู่ชั้นสองหนูอยู่ชั้นสอง
โอ้ ไม่น่าวิ่งไปรับหน้าไอ้เบนเลย
กู
หนูอยู่ชั้นสอง
ไอ้เบนมันจะโดนอยู่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเจอเจอจานข้าว
กูใส่กูใส่ฟิวไว้แล้วนะเอาหนูมาวางแล้วกูเปิดได้เลย
โอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวกูคานไปตรงนี้โอเค
ที่หนูมันหลุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชุบชุบชุบ
อุ้ย
หนูมันหลุดไปไหนแล้ว
เมื่อกี้หนูไปไหนหมดเมื่อกี้เห็นเต็มไปหมด
หายตกใจหมด
เฮ้ยตรงผมนี่ไงนี่
โอ้ยไม่อยู่แล้วจังหวะนี้ขอขึ้นไปข้างบนก่อนว้ายมันอยู่ตรงนี้
เฮ้ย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 โอ้ยติดติดติด
ไป ช่วยแล้วช่วยเอ้ยเอ้ย
โอ้ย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 ไอ้ดักดักดัก
โอ้ยชิบหายแล้วมึงตามกูมาได้ไหมเนี่ย
เฮ้ย
ใครโดนวะ
โอ้เยอะเยอะเยอะ
โอ้ยโอ้ย
หน่อยลองชาวข้างหลังพี่ชาวเซเวีย
ไม่เป็นไรทันอยู่ ทันอยู่ ชาว
เฮ้ยจานข้าวหมดเนี่ย
อุ้ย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 
มีจานข้าวมีหนูไหมมีหนูไหม
มีจาน
หนูอยู่
หนูอะหนูข้าง
ข้าวครับ
แถวๆกูเนี่ย
บนโคตรเยอะเลยแต่หาจานไม่เจอเนี่ย
ผมเจอหนูด้วย
ตรงตรงบันไดมีหมดอะ
โอ้ยโอ้ยผีมันอยู่ข้างหน้ากูอุ้ยอุ้ย
อยู่ที่กูเนี่ยอยู่ที่กูไอ้อาร์มกูก็มี
หนูไปไหนแล้ว
เห็นกูปะเนี่ยเห็นไฟฉายกูเปล่า
อุ้ย อุ้ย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 
ตรงบันได
เฮ้ยมันโผล่อีกแล้ว
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยมันมาหากูปะเนี่ยชิบหายแล้วชิบหายแล้วหลังหลังหลัง
เฮ้ยเฮ้ยผีรถเข็น
หลัง
บันไดอยู่ไหนวะ
ชิบหายกูไม่กล้าวิ่งไปหาหนูเลยเนี่ย
เนี่ยที่มันมีลมเป่าอะอาร์ม
นี่นี่นี่กูมาละ
โอ้ย
นี่กูมาโอ้โ
โอ้ย
โอ้ยใครโดนมาเนี่ย
ห โอ้หน้าต่อตา
เข้าหลัง
โอเคเดี๋ยวไปช่วย
เลย
ทางขึ้นชั้นสามอยู่ไหนแน่
เฮ้ยผีอยู่ห้องนอน ผีอยู่กูผีอยู่กู
เสียงอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรจะไปช่วย อุ้ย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 มันเอาแล้วมันเอาแล้วมันเอาแล้ว
เฮ้ยมันจะเอาแล้วมันจะเอาแล้วมันจะเอาแล้ว มันอยู่กู อยู่กูอยู่กูอยู่ ยังอยู่กู
ปอ
ไม่ใช่พี่ปออย่าง
ปอมันต้องคานออกมา
เหลือสามเหลือสามเหลือสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวรอดู
อุ้ย
เหลือสาม
ให้แฟน
อุ้ยอยู่ตรงนี้แหละกูหลบอยู่ตรงนี้ก่อน
ไปแล้ววิ่ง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 แล้วไปแล้วไปแล้ววิ่งแล้ว
กูหลบอยู่ตรงนี้ก่อน อยู่นี้อยู่นี้โอ้ยเงียบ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 
อยู่กูวิ่งวนแถวๆกู
เฮ้ยเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เงียบเงียบ
ลงแล้วลงไปแล้วลงไปแล้ว
นี่เข้ามา
โอเคโอเคกูไปแล้วเดี๋ยวกูไป
stun stun stun
ช่วยกูขึ้นไปช่วย
stun ไป
อุ้ยเฮ้ยไหนวะทางขึ้นอยู่ตรงไหนวะ
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ทางขึ้นโอเค
เฮ้ยไอ้น้อยน้อยหลังมึง
ไม่อยู่แล้ว
หลังหลังมึงหลังกูมีอะไร
ไม่ไม่ลงไปแล้วลงแล้วลงไปชั้นหนึ่งลงไปชั้นหนึ่ง
อุ้ยชิบหายเอ้ยตกใจหมด
ลงชั้นหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยไอ้เฮ้ยมันกระจกมันแตกหน้า
โอ้ยทำไมมาหากู
โอ้ยมีคนโดนแล้ว
มันอยู่ชั้นหนึ่งไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยใครไปหาหนูเดี๋ยวกูกูจะเป็นไอ้นี่เองพยาบาลฝ่ายพยาบาลเอง
กูไป
ผมไปหา
มันอยู่
ช่วยข้าว
หนู
ชั้นหนึ่งไม่ใช่มันวิ่งขยันวิ่งมาหากูจัง
ชั้นสามอาจารย์เข้าเยอะ
ช่วยข้าวอยู่ตรง
อย่าให้ฉันเจอนะอยู่ไหน
มีจานข้าวไหม
อุ้ยอุ้ยตรงนั้น
เดโวไปกินแอคชั่น
จานข้าวไหม
โอ้ยตกใจหมด
จานจานข้าวอยู่ตรง
อุ้ยอะไรอุ้ยอะไรอุ้ยอะไร
อี
อยู่ตรงห้องโถงที่เป็น
หนูหนู
โต๊ะอาหารอะ
โอ้ยหาหนูไม่เจอ
ห้องของเข้าหาอ๋อเดี๋ยวลงไป
มันอยู่ตรงข้างล่างอะพี่ชั้นหนึ่งตรง
วนเองมั้งกูเนี่ย
โอ้ยห้องห้องนี้ไม่มีหนูเลย
ผีแก ที่พี่ปอล้ม เพราะ
โอ้ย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 ปิดประตูปิดประตู
เออเออเอาลาก่อนทุกคน หลบแป๊บ
โอ้ยปิดประตูก่อน
เฮ้ยเสียงเหมือนใกล้ๆกูนะ
เออเสียงใกล้กูมากเลยกูปิดประตูก่อน กูอยู่ในห้องน้ำเนี่ย ใช่ป่าวะ
โอ้เยอะเลยวะ มึงอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
มึงอยู่กับกูหรือเปล่า
อยู่ข้างล่างเนี่ย
เฮ้ยเก้งตายเก้ง
เจอแล้ว
เฮ้ย
ตายเก้ง
เจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ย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 
ตาย
โอ้
เอามีคนโดน
มันตามกูมันตามกูมาแล้ว
กูอีกแล้ว
ตามกูมาแล้ว
ตายเก้งตาย
มีคนโดนแล้วมีคนโดน
เก้งตาย
กูอีกแล้ว
หาหนูไม่เจอตอนเนี้ย
ห้องครัวพี่ลองเดินไปยังพี่
ห้องครัวอยู่ตรงไหนก่อน
พี่หน่อยฝากฝากโอ้
ได้แล้วเอาไป
ผมน่าจะหาได้สองตัวเพราะว่าผมจะวางไว้บน
อุ้ยชิบหายเอ้ยมันอยู่ตรงไหนอะปอ ปอปอ
เออเออเออ
ปอกู
ไม่รู้
เชี่ยเอ้ยเชี่ยเอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไงอะ
ชิบหายเอ้ย
ไฟฉายกูหมดไฟฉายกูหมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชิบหายแล้วมึงเอ้า
เอือ
อ๋อ
เวรกรรม
วลี
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกูอยู่กับหนูกูอยู่กับหนู
แป๊บนะครับ
โอ้ย
อุ้ยใครโดนวะ
ตกใจหมด
โอ้ย
กูอยู่กับหนู
แล้วกำลังไปช่วย
กูไม่มีกล่องกู
อ๋อ
เดี๋ยวนะ
ไม่มีกล่อง
จานจานข้าวอยู่ข้างล่างจานข้าวเดิน
โอเค
เฮ้ย
ลงไปเนี่ย
โอเคช่วยแล้ว
ผีอยู่หน้ากู
ช่วยแล้ว
ผีอยู่หน้ากูโอ้ยโอ้ยกูติดอะไรเนี่ย
เดี๋ยวกู ลงเอาจานข้าวก่อน
เอ้ยออกไปออกไป้
โอ ยโอ้ยโอ้ย
ออกไป
พี่ปอมันปกติดีพี่
เฮ้ยมึงมึงหนีมึงหนีไปก่อน นี่ไงเจอจานข้าวแล้ว
เอ้ย หนูไปไหนวะหนูเมื่อกี้ไปไหน
เออนั่นดิเดี๋ยวแป๊บนะหาพยาบาลช่วยเบนก่อน
เอ้า เอ้าหนูไปไหนแล้ว
เจอแล้ว
ไปบ้านอยู่ห้องน้ำอ่ะพี่
เอ้ยเอ้ยผีผี
โอเค โอเคโอเค
อู้ชาวเซเวี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถึงแล้วถึงแล้ว
ยมา
ชาวเซเวีย
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ไม่เอาไม่เอา
โอ้ยเช้าเช้าอย่ามาไปแล้วไม่อยู่แล้วเว้ย
เฮ้ยมันดักกูสองทางเลยกูทำยังไงเนี่ย
เออเออ
ไหนเดี๋ยวไปช่วย
ฟอส
โดดลงได้ไหม โดดลงได้ไหมเอ้ยเอ้ยกูตายกูตาย
ชิบหายแล้วมีคนโดน
โอ้มันดักกูสองทางเนี่ย
อุ้ยอุ้ยพี่ปอ
เอ้ยกูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วย
มามาหนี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 มา
กูไปช่วย
หนีมา
เออเออ
หลังหลังผมโดนหลังผมโดนหลังผมโดน
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยของพี่หมดของพี่หมดไฟฉายหมด
หมดหมดเหมือนกันหมดเหมือนกัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอาเอา
หมดเหมือนกัน
โอ้ยกูก็โดน
เอา
หมดเหมือนกัน
เหี้ยละ
โอ้ยกูไม่ได้ไปรับ damage เลย
ไอ้เหี้ย
โอ้ย โอ้
ไปโรงพยาบาลโรงพยาบาล
อุ้ยชาวเซเวียอีกแล้ว
โอ้ยมันเดือดแล้วมันเดือดแล้วมันร้องแล้ว
เอาดีกว่า
เดี๋ยวข้างบนมีอีกอันนึงเดี๋ยวกูจะขึ้นไปเอากล่องพยาบาล
ตรงไหนตรงไหนอีกให้กูไปช่วยตรงไหนอีก
นี่ อุ้ยโอ้ยกูโดนแล้วเนี่ย
ตรงกูตรงกู
ตรงไหนเนี่ย
โอ้ยโอ้ยมีสองตัวไอ้บ้าเอ้ย
ตรงกูที่ที่อยู่เฉยๆอ่ะอยู่เฉยๆอ่ะ
โอ้ยเซเวียเซเวียเหี้ย
โอ้ยเยอะจังเลยนะไป
โอ้ยติด โอ้ย ชิบหายชิบ
จีนเกวิ่งไปแล้ว
อุ้ยมันวิ่งมา
หาย
<laughs>
หากูอุ้ยอุ้ย
ไม่นะจีน
อุ้ยเจอแล้วเจอกล่องพยาบาลแล้ว
เอ้ยเอ้ยมันวิ่งมาทางกูผ่านกูไปแล้วนี่อยู่หน้ากู
นี่ใครเนี่ยนี่ใครเนี่ย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
โอ้ตาม
ไหนเอ้ยใครโดนวะ
กูดิเหี้ย
โอ้ยโอ้ยสวยแล้วสวยแล้ว ไฟฉายหมด
อุ้ยอุ้ย
เอ้ยมันเดินมาได้ด้วยเหรอ โอ้ยตายตาย ตาย ไม่ไม่ตาย
อ๋อเย็นจบแล้วเหรอพี่
อ๋อ เอ
เรียบร้อยแตก้สี่
ย นอนยกตี้
ตัว
เออ
เอ้ยเจ็ด
โอ้โหเราไม่เคยแพ้ตัวนี้เลยนะเนี่ย
หมูมัดรวมเลย
โอ้โห อื้อหือเละดิ
อ๋อ
เฮ้ยทำไมหม้อใหม่จังข้างๆอ่ะ
<laughs> หัวเราะได้แบบหน้าหมั่นไส้มากเลย
กูว่านะไอ้ถ้วยถ้วยข้าวอ่ะไม่ไม่ต้องเก็บมาไว้
อุ้ย
หนูแม่งมาถึงคือ แดกเรียบ
โอ้หนูมัน
ก็คือก็คือไปหากันเลยเนาะ
มันแก้เกมเราอะพี่
ปัญหาคือหนูแม่งแสนรู้อะ
พรุ่งนี้เช้าแล้วมั้งกว่าจะชนะ
เฮ้ยเมื่อกี้ก็ใกล้อยู่นะใกล้ใกล้ความจริงอยู่เมื่อกี้นะ
มันไปใกล้ส่วนนะ
อะไร
แล้วไปแล้ว
ปล่อยผีเลยไหมพี่แบบออกแนว speedrun
ปะทะ
รีบอีกแล้ว
มัน
โอ้โห
ปล่อยเลยก็ได้นะจริงๆอ่ะ ใช่ไหม
ไม่ถึงปล่อยก่อนเนี่ย
นี่ไง
เออ
ได้
เพราะเราจะได้เริ่มหาหนู
มา หือสมน้ำหน้าร้องไปดิร้องไปดิร้องไปดิ ร้องไปดีร้องไปดี
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยชาวนั่นนายเหรอเพื่อน
เอ้าไฟฉายกูหายได้ไงอ่ะฮัลโหล
หืม
ปิดประตูปิดประตูขังปิดประตูขัง
ปิดประตู
เออจริงๆเราเอาหนูไปวางก่อนได้นี่หว่า
ตามมานี่ดิออกมาดิไปไหนอ่ะ
เออแล้วเราก็ไปสแต็กมาเพิ่มเป็นสี่ตัว
เอาปิดไม่ได้เหรอ
อุ้ย
เออนี่ไง
ได้พี่ได้
มึงเอ้ยเดินมาตรงนี้
นี่นี่อีกตัวนึงเอ้ย
เอาปิดขังปิดขังเอาเขี่ยออก
เอานี่ไงครับมี stack แล้วไงเราก็ได้ห้าตัวพอดี
ตามมันวิ่งตามมึงอ่ะ
easy
เออเนาะ
เออมันวิ่งขึ้นไปแล้วมันวิ่งขึ้นไปแล้ววิ่งตามวิ่งตาม
ใครยังไม่ได้หนู
แกหนู
ใครใครยังไม่ได้หนู
กูกู
นี่นี่
นี่
นี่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 
นี่อยู่ห้องใต้ดิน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 
โอเคโอเค โอเคไม่ต้อง เดี๋ยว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 
เอ้ยมีสองตัวมีสองตัว
ไปไปไปมันไปมัน
อะไรโอเค
มีสองตัว
วางแล้ววางแล้ววางแล้ว
เบนเบนเบนเผาเลยเบนเผาเลยเบนเผาเลย
เอาเลยพี่เอาเลยเหรอได้เลย
เออเอาแล้วก็
เดี๋ยวเรามีจานข้าวเหรอ
โอเคโอเค
วิ่งมาเอาอีกตัวนึง
จัดไปพี่
ไปแล้วไปแล้ว
แล้วก็ถือจานข้าวมาด้วย
เฮ้ยขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไหนวะห้องอยู่ตรงไหนวะ
ตอนนี้หนูอยู่กับกูกับปอตัวหนึ่งตรงบันไดลงชั้นใต้ดิน
เออสับเรียบร้อย ตายตายซะหนูโอ้ระเบิดระเบิดแตกออกไปเป็น
หน่อยแท็กหนูแล้วใส่ฟิลให้ผมหน่อย
เฮ้ยกลัวมันจะวิ่งมาทางนี้ป่ะ
ชิ้น วาง วาง แล้วก็ใส่สับ
แล้วมันจะวิ่งมาหาพวกผมแทน
เยี่ยมไปเลย มา
ถึงตรงนั้นก็ตัวใครตัวมาครับพี่หน่อย
โอ้โหโอ้ใส่ฟิลแล้วตอนนี้ใส่ฟิลแล้ว สับเยี่ยม
ไปแล้วได้เวลาหนีแล้ว
โอ้ยทำไมเสียงมันอยู่ข้างๆนี่เลยวะ
ปิดประตูขังปิดประตูขัง
ปอปอเข้ามาปอเข้ามาปอเข้ามา
เฮ้ยใส่ฟิลอ่ะ เหลือหาหนูเพิ่ม
มามาตรงพวกครัวห้องใต้ดินใต้ดิน
อุ้ยอุ้ยมาแล้วมันมาแล้วมาแล้วชิบหายแล้ว
เอสเปรสโซปโทรนม
ชิบหายมัน
ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ไปแล้วครับพี่น้อยลาก่อน
โอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยไอ้เบนช่วยด้วย
ปิดประตู
ไอ้โดนแล้ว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 อ้า
หนี
น้อย
เฮ้ยไอ้เบนแม่งทิ้งไอ้เบนแม่งทิ้ง
ไอ้เจิดรุด ไอ้เจิดรุด
ปัญหาคือมันเงียบไปเลยอะ ตอนนี้ต้องไปเอาหนูก่อน ไอ้หนูแกมานี่
มันมีกุญแจในห้องครัวมั้งครับ
ไม่มีเลยยังไม่เจอ
คืออันไหนข้างล่างอ่ะผมไม่ผมไม่ใช่
ใช่พี่ห้องครัวอยู่ข้างล่างตู้เก็บอาหาร
โอเคขึ้นไปขึ้นไป
ที่ที่พี่อยู่ไม่ใช่เหรอตรงที่พี่อยู่เปล่า
ขึ้นไป
การอยู่แถวโต๊ะข้างนอกครับ
อุ้ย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 มันมาแล้ว
เอ๋อ เอาเลยไหมพี่ปอครับ
เอาเลยไหมเอาเลยไหมเอาเลยไหม
มันมาแล้วมันร้องมันร้องแล้วแม่งเอ้ยไม่ทันแล้วออกไปไม่ทันแล้ว
เอาเลยพี่เอาเลยนะเอาเลยนะ
เอาเลยเอาเลยครับ
หาย มาแล้วมาแล้ว
ใครจะใส่ก่อน
ใส่ก่อนใส่ก่อน
นี่นะเอาโอเคเอาไป
ไปเดี๋ยวใส่ฟิวใส่ฟิวใส่ฟิวแล้ว
เสียงมันมาแล้วว่ะ เสียงมันมาแล้ว
ใส่ฟิวแล้ว
ทำอะไรก็ทำ
โอเคกด กี่ตัวละโอ้ยเพิ่งให้เหรอ
โอ้ยโอ้ย frame rate drop
เออไปแล้วจ้า
ใครใส่อีกมีใครใส่อีกไหม
โอเคเดี๋ยวไปช่วย
เฮ้ย เอ้ยเจอหนูเจอหนูเจอหนู
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไหนไหน
ผมผมผมได้แล้วอยู่ในมือผมแล้วมันอยู่ในกำมือผมแล้วแล้วผีอยู่ข้างผมด้วยผมจะทำการเออจุกลงไปแล้ว
เอา
ปอปอมึงมึงลงไปเลยมึงลงไปเลย
เฮ้ยมัน
แต่กูจะยังไม่สับสวิตช์แล้วกันนะ
ลงไปไหนกูก็ไม่มีหนู
ใส่ฟิวใส่ฟิว
อาร์ม อาร์มกด
ไป
อยู่ที่มืออีกหนึ่งนะ หกตัว
ใส่ฟิวต่อ เบนเบนมีหนูไหม
โอเคใส่ฟิวแล้ว
ผมวางไปแล้วครับพี่
โอเค
โอเค ใส่ฟิวใส่ฟิวใส่ฟิวคืน
เฮ้ยเจ็ดอีกสามตัว
ใส่ฟิวไว้ ฟิวพอป่ะน่ะ
เอ่อ เจ็ดหนึ่งสองขาดอีกฟิวหนึ่งอีกฟิวหนึ่งอยู่ข้างบนเห็นอยู่
โอเค เหมือนมันจะวิ่งเหมือนมันจะวิ่ง
ใช่มันวิ่งแล้ว ถ้าเราใส่ปุ๊บคือถ้าเราใส่ปุ๊บมันจะวิ่ง
เอ้ยหนู เสียงหนูเสียงหนู
อุ้ยมันมาหากูมาหากูแน่เลย
เสียงหนูอยู่แถวนี้
ชิบหายแล้วกูโดนแน่เลย
มีอะไรอ่ะเว้ย
โอ้ยใครโดนวะ
แต่เบนโดน
เดี๋ยวไปช่วย
นี่นี่เจอเจอกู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 เจอ
เสียงมันอยู่ใกล้มากเลยวะตรงไหนวะ โอเคเดี๋ยวไปช่วยเอง
ใครมาขวางข้าง
หาหนูเลย
กูได้หนูแล้วเดี๋ยว
ส่วนนี้ไม่กลัวอะไรแล้ว
เดี๋ยวกูเอาไปวางเดี๋ยวกูเอาไปวาง
อย่า
ตอนนี้ใครโดนตบเนี่ย
ๆชาวอยู่กับผมพี่ชาวอยู่กับ
เฮ้ยยังไงก็อย่าเพิ่งกดนะเว้ยเพราะว่า
เออเออเออ มันเหลือกี่ตัวนั้นเนี่ย
อุ้ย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  อุ้ย เกือบไม่รอดแล้วกู
ไม่ตกเหรอ
ตอนตอนนี้ขาดอีกกี่ตัวอีกสามใช่ไหม
สามสามสาม
กูเอาวางวางไว้หนึ่งตัวหาอีกสองตัวหาอีกสองตัว
เออหายสอง
หาเลยรีบเลย
เงียบยังวะ มันเงียบยัง
เฮ้ยผมจะเป็นผู้กล้าเดินออกไปเอง
เงียบแล้วเงียบแล้ว
ครับทุกคน
เอ้ย
นี่ใส่ตัวมา
ตอนนี้ฟิลมีครบละ
นี่ใครเนี่ยเบนปะเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ย
เอ้โหอยู่ในห้องกัน
ตกใจหมด
อยู่คนละห้องเลย
หมดเลย
<laughs> อุ้ย
เอ้ยผีอยู่กูผีอยู่กูฮัลโหลฮัลโหล
เออ ดีมากดีมากปอที่มึงแทงให้
ไอ้นอยอยู่หลังกูมันอยู่หลังกู
อุ้ยไอหลังหลังไอหลังไอปอ
โอ้โห
แม่งเอ้ยต่อหน้าต่อตากูเลย
มันตามมันให้กูปิดประตูแล้วนี่
มันเปิดได้
เบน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 เผาแล้วเอาหนูวางเลยก็ได้นะ
เดี๋ยวกูไปช่วย
ผีกำลังขึ้นชั้นสองผีกำลังขึ้นชั้นสองอยู่แถวๆกูเนี่ย
โอเค กูกำลังไปช่วยมึง
อยู่ห่างกูไว้
เฮ้ยมึงอยู่นิ่งๆมึงอยู่นิ่งๆกูกำลังไปช่วยมึง
อ๋อผีอยู่บนหัวกูเนี่ย
เออช่างมัน
ไอสัตว์เด็กโดนอีกแล้ว
ไปแล้วกูไปแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบาดเจ็บบาดเจ็บ
เอาฟิวก่อน ฟิวฟิวฟิว
หนูอาจจะอยู่ข้างล่าง
ฟิว
โอ้โห
ไปลงไปข้างล่าง
เอเวีย
ฟิว เหลือเหลืออีกหนึ่งตัวนี่ หามาอีกตัวหนึ่ง
น่าจะชั้นหนึ่งนะผมผมหาชั้นหนึ่งอ่ะ
จังหวะจุกอุ้ยเอ้ยไอ้เหี้ยไป
โอ้ยเชี่ยกูโดนกูโดนกูโดน
ไม่ได้มันลุกไม่ได้
ไม่ได้
เฮ้ยผมก็โดนนี่หว่า
โดนถ้าปิดอ่ะ
ไปไม่ได้
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยล้ม
โอ้ยโอ้ยโอ้ยชิบหาย
เอเวียเหรอ
ชิบหายเอ้ยชิบหายเอ้ย
เออ
โอ้ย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 กูก็โดน
โอ้ยกูว่ากูโดนแน่เลย เอาชิบหายโอ้ยมาแล้ว
ข้างหลังข้างหลัง
เอ้ย
เดี๋ยว
เอ้าเฮ้ยเชี่ย
โอ้ยเอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มา
้ย
กูช่วยปอก่อน
แล้ว
หนูหนูอยู่ไหนบ้างใครเห็นไหมชั้นล่างมีไหม
ไม่เห็น
ไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็น
ไปช่วยพี่อาร์มก่อนเด้อ
ตรงกูมีกล่องพยาบาล
โอ้ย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 
ตรงกูมี
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย
ผมเองพี่
เอ้ยมาแล้ว
โอ
ผมเองผมเอง
มาแล้ว
้ยโอ้ย
โอ้ shit
เฮ้ยเสียงหลังกู
รัตทุย
เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอหนูแล้วกูเจอหนูแล้ว
ไหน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 
เร็ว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 
เดี๋ยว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 
เร็วเร็ว
ไปไปปอวิ่งนำ
อยู่ไหนมึงอยู่ไหนตอนตอนนี้อยู่ไหนตอนนี้อยู่ไหนตอน
อยู่
ชั้นใต้ดิน
นี้อยู่ไหน
ล่างอยู่ล่าง
ชั้นใต้ดิน
รัตทุย
ใต้ดินใช่ไหมวิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมา
เออกำลังวิ่งขึ้นมา
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
รัตทุย
อุ้ยอุ้ยกูโดนกูโดนกูโดน
เออโอเคไปเลยไปเลย
เอ้ยเอ้ยไอ้ไอ้ไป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 
โอเคไปเลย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  ไม่เสียสละชัยชนะไม่เกิด
เฮ้ยบล็อกบล็อกบล็อกโยนเกมโยนเกม
เฮ้ยเฮ้ยมัน
กูโดนให้กูโดนให้กูโดนให้
มันมันกำลังเดินลงไปข้างล่างมันเดินลงไปตรงที่ช็อตที่ช็อต
เอาชิบหายแล้ว เฮ้ยเบนก่อนเลย
บล็อกบล็อกบล็อกโยนเกมโยนเกม
เร็ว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 
กดเลยกดเลย
เฮ้ยมันมันกำลังเดิน
ยืนบล็อกให้
มึงโดนแน่มึงโดนอีกตัวเดียว
เดินลงไปชั้นชั้นล่างชั้นล่าง basement basement เดินลงไปแล้วเดินลงไปแล้วตรงกูตรงกู
บล็อกให้
อ๋อโอเคโอเค
กูดูให้กูดูให้
วางหนูแล้ววางหนูแล้ว
โอ้ที่จริงแล้วผมเป็นเพื่อนซาตานผมไม่ยอมให้พี่กดหรอกไม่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 
<laughs> อ่ะ กดดิ
ไม่ต้องกดครับไม่ไม่ให้พี่กดไม่
กดแกกด กด
ไม่ผมไม่กด
เออวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
เฮ้ยมันวิ่งไปแล้วมัน
โยนเกมให้หน่อยมันโยน
เร็ว
วิ่งไปแล้ว
เกม
เร็วเร็ว
ไปแล้วเร็วไปเร็วไปเร็ว
มันวิ่งไปแล้วไปแล้วกด
มาเร็ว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 
<laughs>
ไม่เอามันจะโยนเกม
แหม
เออ แกคิดว่าแกสู้พลังนักบวชได้งั้นเหรอ กระจอกแกมันกระจอก
หลังๆแม่งไม่ลากไปไกลแล้วตบกูร่วงตรงนั้นเลย
<laughs> แบบ ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งไล่คนอื่นไม่ทัน
ไอ้สัตว์ไอ้ผีแคมป์
หืมหืมซับบอโดนค้อนสายฟ้าทอ
ล่อไปซะล่อไปซะ ล่อไปซะ
รัตทุย
อืม
ดูหน้า เยี่ยมวันขาวจั๊ว
อ่ะ โอ้ตายแล้วยังจะหัวเราะอีก โอเคเลย ก็สำหรับในคลิปนี้นะฮะก็จบลงเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะสำหรับใครที่ดูอยู่แล้วก็ผ่านเข้ามาดูเนี่ยก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะแล้วก็สำหรับในคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นเกมอะไรต่อเนี่ยก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะงั้นก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะฮะ โอเคไป